มาหน้าได้บ่นี้ อยู่บ้านกะ รักษาเด็กน้อยยาก ไปหาเล่นขึ้นปีนนำรถไถรถหยัง ซั่นก็ไปเล่นดินส่งดินทรายไปทั่ว วันหยุด ก็สิมาเผาใบม่วงจักหน่อย คือเป็นลมๆล่ะบัดนี้ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกว่ามันบ่ได้เผาอยู่อันนั่นดอก รอบๆก็ไถนาหมดแล้ว ล้อมงัวไว้ บ่ล้อมงัวมันก็สิมาลงสากินน้ำ เหยียบอิหยังหมด
ยายไปนั่งตรงนี้ได้ไหม
ปูเสื่อเลย เอา ปูมาใกล้ๆ
ยายรู้ไหมทำไมเราต้องเอาไม้มา
เอามาทำไม
เอามาเขี่ย
เขี่ยอะไร
เขี่ยอะไร เขี่ยอะไรอะ ก็เอามา
อ่ะ นั่งลง นั่งลงพี่กัน
เอามาเขี่ยหินนี่แหละ เอาเขี่ยหิน
นี่เก้าอี้
ว้าว เอาตั้งตรงนี้เลย ฟังใหม่ ฟังใหม่ เออ ก่อนเอาไฟแช็กพี่กันมา
เอานั่งทีนี้ นั่งเล่นตรงนี้นะ
ทำไมอะ
ยายจะไปเผาขยะ
แล้วไหน
นั่งเล่นตรงนี้แหละ
แล้วไหนไหม